ด้วยนะครับวันนี้กับผม field kung นะครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างกับดักปุ่มกดนะครับ ต้องเอาประตูเหล็ก รถบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ทำเป็น ประตูครับ จะวางประตูครับแบบนี้ แล้วก็ปุ่ม แล้วก็ redstone นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ redstone ลงมาครับ ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ลงไปอีกครับ เฮ้ยลงไปอีก แล้วก็ เลี้ยวไปนะครับ เลี้ยวไปยังไงก็ได้ครับให้ไป ถึงหน้าประตูนะครับ ถึงหน้าประตูจะดีที่สุดนะครับ เพราะถึงหน้าประตูนะครับ งานนี้ครับ ไม่รอดนะครับ อ๋อ อันนี้ผมต้องวางหินนะครับ ผมเผลอขุดไป ปึ๊บ ปับ ถ้าท่านผู้ชมชอบวางกี่ชั้นก็ได้ครับ แล้วก็เอาบล็อกมาครับ repeater นี่ก็ถ้าใครอยากสร้างยาวๆ ก็ใช้ได้นะครับ repeater แต่ผม แค่มาสอนนะครับ ไอ้ตรงนี้อย่าไปปิดมันนะครับแต่ redstone ไม่ติด แต่ยังไงเพื่อนก็เข้าบ้านไม่ได้อยู่ดีนะครับ กดทีนี้ จบเลยครับ สมมติว่าผมสร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับ กดไปแล้วครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ กับดักนี้ต้องตายแน่ๆนะครับ อ๋อสำหรับวันนี้นะครับก็มี